ไอ้เจ้าภูลูกชายของผมเนี่ยมันเรียนอยู่ที่โรงเรียนศิลปะหัตถกรรมกรุงเทพนะครับอยู่ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ที่นี่ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโรงเรียนช่างหนัง พอเจ้าภูย้ายมาเรียนปวชที่นี่ปรากฏว่ามันทำให้ผมได้รับรู้อะไรบางอย่างว่า นักเรียนที่นี่ ผู้ปกครองมีฐานะไม่ดีเลยครับ เรียกได้ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ปกครองของเด็กเนี่ยอยู่ในสถานะหาเช้ากินค่ำ เรื่องแบบนี้ถ้าเราไม่เจอด้วยตัวเองเราก็ไม่เชื่อว่ามันมีจริงนะท่านผู้ฟังผมได้รู้จักกับน้องคนหนึ่งนะครับ บ้านแกเนี่ยอยู่แถวแยกนิด้า เวลามาเรียนเนี่ยแกก็เดินเลียบคลองแสนแสบมาแล้วก็มาโยกข้ามถนนลาดพร้าวเพื่อเดินไปโรงเรียน เป็นเพื่อนห้องเดียวกับไอ้เจ้าภูลูกผมนี่แหละครับ แต่ความมหัศจรรย์ของสาวน้อยคนนี้คือ เธอมาเรียนได้โดยไม่ต้องพกตังมาโรงเรียน ไอ้ตอนแรกผมก็ฟังนี่ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะบอกเฮ้ยสมัยนี้มันยังมีอีกวะเนี่ย แล้วก็ ที่บ้านผมเนี่ย ทั้งคุณแม่ทั้งคุณตาคุณยายที่เลี้ยงดูมานะครับ ก็ไม่เคยปล่อยให้ผมต้องลำบากขนาดนี้มาก่อน ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ความลำบากจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง จนได้มาเจอเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนี้แหละครับเอ่อภรรยาผมเนี่ยเขาเป็นคนต้นเรื่องในเรื่องช่วยเด็ก ปรากฏว่าเธอก็ไปเห็นประกาศเกี่ยวกับเรื่องเด็กเนี่ยไม่มีค่าเทอมกันนะครับ รวมทั้งเราก็เห็นว่า บางครั้งในไลน์กลุ่มเนี่ยทางคุณครูก็ขอให้ผู้ปกครองผ่อนจ่ายค่าเทอม เชื่อไหมครับว่าค่าเทอมที่ให้ผ่อนจ่ายเนี่ยมันแค่พันกว่าบาท หรือบางทีก็พันหนึ่งบางทีก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ขนาดค่าเทอมพันหนึ่งนี้ยังต้องผ่อนกันหลายงวด พอจะจินตนาการออกไหมครับว่ามันจนกันเบอร์ไหน ผมไม่อยากจะนินทาพี่ๆน้องๆในชมรมพระเครื่องหลวงปู่หนูนะครับ เช่าพระกันองค์ละเป็นร้อยเป็นพันก็บอกว่าเออผมไม่มีตังค์ครับพักนี้ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เห็นเดี๋ยวเช่าเดี๋ยวเช่าล่อเข้าไปเช่าเก็บกันเนี่ยไม่รู้คนละกี่หมื่นกี่แสนเข้าไปแล้วนะครับคราวนี้ผมจะเล่าว่าทำไมทำไมมันถึงมีที่มาเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่หนูคฑาไขว้องค์นี้ เหรียญคฑาไขว้องค์นี้ อยู่ที่ผมมาเป็นเวลานานแล้วครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้จ่ายเงินค่าเหรียญนะมูลค่าของเหรียญเหรียญนี้เจ้าของเดิมเนี่ยคือไอ้ขันเพื่อนผมเนี่ยคิดอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทมันไม่ได้บวกกำไรสักบาทเลยนะก็คือมันก็เช่ามาราคานี้เหมือนกัน แล้วก็เอามาให้ผมเช่าต่อพร้อมกับบอกว่าไอ้โบมึงอ่ะมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายกูถ้ายังไม่มีมึงก็ไม่ต้องจ่าย โอ้ยเข้าทางโบสิครับผมก็เอามาถือไว้เล่นๆอย่างนั้นนะตังก็ไม่จ่ายสักที แล้วก็ อพอมีตังก็โน่นแหละครับเอาไปเช่าพระเลี่ยมทองซะประมาณสี่ห้าหมื่นยังไม่ได้จ่ายไอ้ขันเลย แต่ว่าแหม่สวรรค์มีตาครับสวรรค์คงจะเห็นว่าไอ้หมอนี่เนี่ย <laughs> มันน่าจะเบี้ยวเพื่อนหรือยังไงมีตังซื้อพระเลี่ยมทองปิดตาเนี่ยล่อเข้าไปสี่ห้าหมื่นแต่ว่าห้าหมื่นห้าเนี่ยไม่ยอมจ่ายเว้ยเหนียวนี่และแล้วก็เป็นการสวรรค์ลงโทษหรือว่าจะให้ผมได้ทำบุญด้วยก็ไม่รู้นะครับ ปรากฏว่ามันมีประกาศออกมาจากทางโรงเรียนเนี่ย มีเด็กบางคนที่ ต้องหมดสภาพนักศึกษาเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าเทอม ภรรยาผมเห็นเข้าก็เลยเอามาเล่าให้ผมฟัง ผมก็เอาไปเล่าให้เพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกัน ที่บางมดนะครับ ว่ามีใครสนใจอยากจะทำบุญค่าเทอมเด็กบ้าง ซึ่งเราก็ได้สอบถามคุณครูไปนะครับคุณครูบอกว่า ถ้าเป็นเด็กที่ขยันเรียนและมีอนาคต ถึงไม่มีค่าเล่าเรียนคุณครูก็จะพยายามเจียดตังมาจ่ายให้ พอจะนึกออกไหมครับท่านผู้ฟังด้วยความที่เป็นคุณครูโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยนะครับบรรยากาศก็จะเหมือนคุณครูรุ่นเราเด็กๆมันจะไม่เหมือนโรงเรียนเอกชนที่ว่าครูต้องเอาใจเด็กนะที่นี่ครูดุเรียกได้ว่าถ้าเด็กคุยไม่รู้เรื่องนี่มี ดุแน่นอน เขาก็ได้ช่วยเหลือกันไปตามสมควรแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละคุณครูก็ไม่สามารถจะช่วยได้ทุกคนหรอกครับพอผมเอาไปบอกในกลุ่มเนี่ยปรากฏว่าเจ้าเสียเน่งเนี่ย ช่วยค่าเทอมเด็กคนหนึ่งมานะครับเรียกว่าช่วยครบปีเลย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ช่วยได้สองเทอมเลยนะแล้วเจ้าเหน่งเพื่อนผมเนี่ยก็ส่งเด็กที่เนี่ยครับเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งทุกเดือนส่งมาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยคือกระบวนคนที่ทำบุญเยอะๆในชีวิตผมเนี่ยก็ยกให้ไอ้เหน่งเนี่ยเป็นเต้ยคนหนึ่งเลยครับ แต่ว่าไอ้เรื่องเนี่ย มันไปเข้าหูไอ้ขัน ไอ้ขันเนี่ยมันมีปมเรื่องสมัยเรียนเนี่ยมีประเด็นเรื่องเขาก็เคยขาดค่าเทอมเหมือนกันมันก็เลยเป็นปมในใจไอ้ขันมากผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะเพราะว่าผมไม่ได้รู้เรื่องของไอ้ขันเรื่องนี้ ที่รู้เพราะว่าอยู่ๆไอ้ขันมันก็แคปหน้าจอ statement อ่าพูดผิดครับแคปหน้าจอซอฟต์แวร์ banking ของมันอะมา สองสาม ธนาคารส่งมาให้ผมดูว่าตอนเนี้ยมันเหลือเงินแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง ก็เลยไม่รู้จะช่วยเหลือเด็กยังไงมันอยากช่วยมากเลยเนี่ย มันก็เสนอผมว่าเฮ้ยโบมึงก็ช่วยเอาพระกูไปขายหน่อยสิวะ ผมก็ฟังเสร็จก็คิดถึงเหรียญหลวงปู่หนูของไอ้ขันที่อยู่ที่ผมนี่แหละ ผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะขายเหรียญนี้เลยวะ ตกใจว่าเหรียญนี้มีมูลค่าถึง ห้าหมื่น ห้าพัน นี่ใจคอมันจะขายเหรียญนี้ช่วยเด็กเลยเหรอวะ ไอ้ขันก็บอกไม่ใช่ไอ้โบ้กูมีพระอื่นเยอะแยะแล้วมันก็ส่งพระมาเพียบเลยไม่รู้กี่สิบรูป ให้ผมเอาไปขายแล้วมันก็บอกผมว่าแต่เหรียญหลวงปู่หนูองค์นี้ ถ้ามึงขายใครได้เนี่ยมึงก็เอาไปขายเลย ตังค์ทั้งหมดเนี่ยกูจะเอาไปช่วยค่าเทอมเด็กมึงไม่ต้องเอาตังค์มาให้กูเลยแล้วมึงก็ช่วยเอาเงินเนี่ย ไปมอบกับคุณครูแทนกูด้วย โอ้โหท่านผู้ฟัง ใครที่บอกว่าพระเอกมีจริงนี่ ผมก็ต้องยอมรับแล้วครับว่างานนี้เชื่อแล้วว่ามีจริงก็ไอ้ขันเพื่อนผมนี่แหละมันพระเอกเลย แล้วที่มันกว่านั้นก็คือว่า ใบเสริงใบเสร็จใบอนุโมทนาบัตรจะไปลดภาษีมันก็ไม่ได้แยแสนะครับ มันให้โจทย์ผมมาว่ามึงทำยังไงก็ได้ให้เงินกูเนี่ย ช่วยเด็กให้ได้เยอะจำนวนคนที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องเรียนดี ขอให้มาเรียนบ่อยจะเรียนดีเรียนปานกลางหรือเรียนพอผ่านก็ให้ทุนของกูเนี่ยเป็นค่าเทอมของเด็กทั้งนั้นเลย เรื่องก็เลยกลับกลายเป็นว่านอกจากได้เงินไอเน่งมา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทละ ผมก็ได้เงินไอ้ขันมาอีก ห้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าคนเราเนี่ยดวงมันจะได้ทำบุญท่านผู้ฟัง มันไม่จบเพียงแค่นั้นครับเมื่อสัก สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่บริษัทผมเนี่ยเขาส่งพวกผมเนี่ยไปสัมมนานะครับที่บริษัทเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายของตู้สาขาโทรศัพท์ยี่ห้อ Alcatel Lucent ตอนจบของงานสัมมนาเนี่ยเขาก็จับสลากหางบัตรกัน ปรากฏว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับพี่โบ้ไชยาได้รางวัลที่หนึ่งในงานได้จอซัมซุงมาฟรีจอหนึ่งนี่เขายิ้มกันระรื่นเลยคนที่แจกจอผมเนี่ยเป็น ซี อี โอ นะครับ ส่วนคนชุดสีน้ำเงินขอบจอขวามือนี่ก็เป็นเทรนเนอร์ที่มาจากประเทศสิงคโปร์หลังจากที่ได้จอภาพมาแล้วผมก็สุดแสนที่จะปลื้มปริ่มเอามานอนกอดเล่นอยู่หลายวันเลย แต่ผมก็คิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาจอเนี่ย ไปบริจาคที่ทางวิทยาลัยศิลปะหัตถกรรมกรุงเทพซะเลยวะเผื่อคุณครูเขาจะได้ใช้สอนเด็กตอนเรียนเนี่ยนะครับ ผมก็เลยโพสต์เรื่องนี้ขึ้นไปใน Facebook ของผมปรากฏนี่ครับ พระเอกของงานมาเห็นพอดีก็คือพี่ตะพี่ตะเนี่ยเป็นพี่คนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับภรรยาผม แกก็โทรมาหาผมเลยนะแกบอกเฮ้ยโบ้พี่กำลังจะอยากได้จอซัมซุงรุ่นนี้อยู่พอดีเลยว่ะเดี๋ยวเองเอามาขายพี่แล้วกันจะได้เอาเงินไปทำบุญแทนเพราะว่าพี่เชื่อว่าเอาไปเป็นเงินเนี่ยดีกว่าเอาไปเป็นจอแน่นอนผมก็จะรอช้าอยู่ใหญ่ละครับในเมื่อพี่ตากูดไอเดียขนาดนั้นวันถัดมาเท่านั้นผมก็รีบวิ่งไปที่ออฟฟิศภรรยาพร้อมกับขนจอไปให้พี่ตา test ดูซิว่าพอร์ตที่พี่ตาต้องการจะใช้ทั้ง D-Sub ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าดูตามสเปคแล้วมีทั้งสองพอร์ตเนี่ยแหละครับพอไปถึงพี่ตาก็เปิดเช็ค แล้วก็จ่ายเงินผมมาอีก สามพัน บาท แม่เป็นไงท่านผู้ฟัง บวกไปอีก สามพัน ทันกันไหมครับ ไอ้หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ไอ้ขัน ห้าหมื่นห้าพัน พี่โบ้ไชยาขายจอได้เอาเงินพี่ตามาอีก สามพัน บาท รวมกันแล้วร่วมร่วม หกหมื่น บาทกันเลยทีเดียวเชียว ใครจะไปเชื่อ พอได้เงินมาเสร็จสับ วันนี้ที่วันที่ผมทำคลิปเนี่ยแหละครับ ผมก็เตรียมตัวเอาเงินไปให้อาจารย์ เดี๋ยวเราตอนท้ายมาชมคลิปพี่ตะตอนเช็คจอกันก่อนนะครับ แล้วก็จบ อี พี หนึ่ง เรื่องทำบุญไปก่อน เดี๋ยวจะไปต่อ อี พี สอง กันนะครับ
เขาเรียกว่าสัมมนา product ของ Alcatel ฝรั่งเศสนะครับ แล้วทีนี้เขาจับรางวัลและอันนี้เป็นรางวัลใหญ่สุดเลยในงาน ใช่ครับ
โชคดี
เออบริษัทผมไปกันสามคนได้รางวัลทุกคนเลยนะ เออเดี๋ยวนะพี่อ้อมตอบคำถามได้ได้หูฟัง เจ้ากุ้งใช่ครับ อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง ส่วนเจ้ากุ้งได้บัตรสตาร์บัคสองร้อยบาท ครับ อันนี้คือใหญ่สุดในงาน
โชคดี
โชคดีครับพี่ บนอาจารย์บอกว่าลุงช้างลุงช้างจัดให้ลูกศิษย์หน่อยสิ เออมาเลย ครับเนี่ยของใหม่เลย เดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำบุญพรุ่งนี้แหละพี่ตะว่าตรงๆเลย คือมันอย่างนี้ คือมันมีน้องเด็กผู้หญิงที่นั่นนะครับ เขาแข่งกีฬาสีแล้วก็เขามาขอสปอนเซอร์นะ เลี้ยงคนห้าสิบคนเนี่ยพี่ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ขายจอพี่ตาพี่ตาให้สามพันก็จะเอาไปบริจาคหมดเลย อย่างพี่ว่าแหละเอาไปเป็นตังค์ดีกว่าเอาไปเป็นจอ
นะ